กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนเนาะแล้วก็เรา เอฟ ซี ที่ยังติดตามกันอยู่นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครอย่างตัว Dave ก็แล้วกันเนาะเป็นตัวละครจาก Battle Pass Level ห้าสิบ นะครับอ่า อ่าซึ่งตัวละครที่เอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นตัวละคร Level หกสิบ เนาะ stat ก็ประมาณนี้เป็น No Buff เช่นเคยนะครับอืม ประมาณนี้เลย นะ แล้วก็ อ่าส่วน passive แล้วก็ท่าการโจมตีเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปดูใน map เนาะไป อ่ะมาครับก็มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการรีวิวตัวละครเนาะจากแต่ก่อนที่จะไป รีวิวตัวละครนะครับขอฝากร้านนิดนึงเนาะร้านซากุระช็อปนะครับ บริการรับฟาร์ม map anime vanguards เนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นหาปูยามะ การันตีแลกหน้าคิมสันการันตียูฮาบัตนะครับหรือบริการฟาร์มอื่นๆอีกมากมายเนาะสามารถ เข้าไปทักถามเพจได้นะสำหรับเพจซากุระช็อปนะครับสำหรับใครที่อยากจ้างฟาร์มเนาะ งานเป็นงานมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีให้ได้โดยพี่เองเนาะไม่มีการใช้โปรแล้วก็ไม่มีการโกงแล้วก็ไม่มีการเกรียนเกิดขึ้นนะครับอ่าการันตีให้ได้เนาะอ่ะ โอเค ตัว Dave นะครับเริ่มกันเลยดีกว่า ใช้เงินในการวางเริ่มต้นเนาะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับวางได้ทั้งหมดก็คือสามตัวเนาะซึ่งการวางได้ทั้งหมดสามตัวก็คงเหมาะกับ buff Monarch ที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัว Dave เนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเลยเป็น passive ของตัว Dave เนาะอ่าตัว Dave เนี่ย passive แรกนะครับหลังจากที่ วางไปแล้ว กดวางตัวเนี่ยตัว Dave จะ ได้อ่า buff ลดระยะการโจมตีลงหรือลด cooldown ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยตัว Dave จะบวก cooldown ของตัวเองเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ สูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าทุกครั้งที่โจมตีเนาะสูงสุดก็คือห้าครั้ง ตีหนึ่งครั้งบวก cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะหลังจากนั้นก็จะ reset กลับไปเป็นค่าเดิมหลังจากที่เราวางไปเนี่ยสมมุติว่าอันเนี้ยมันบวกมาแล้วนะครับพอตัว Dave ตีไปแล้วเพิ่มเป็น สามจุดเก้า เนาะ อ่ะแต่นี้พอเราวางใหม่เนี่ย อันนี้จะเหลือ สามจุดสอง เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ตีนะครับก็คือพอ Dave ตีครบห้าครั้งเนี่ยเขาก็จะ reset กลับมาเป็น สามจุดสอง เหมือนเดิมเนาะก็คือเป็น cooldown เริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเนาะแต่ถ้าตีไปเรื่อยก็จะบวก ห้า เปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม อันนี้คือ passive แรกของตัว Dave นะครับแล้วก็ passive ที่สองของตัว Dave เนาะหลังจากที่กดวางไปเนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเนาะแล้วก็การโจมตีของตัว Dave นะครับจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มเนาะเราไม่สามารถกำหนดให้ Dave ตี ตัวแรกหรือตัวสุดท้ายหรือตัวที่เดินผ่านมาได้นะครับ อ่าเพราะงั้น จะใช้เนี่ยต้องใช้ดีๆเนาะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าหากว่ามีตัวน้องลูซี่มาอยู่ใน วงของตัว Dave เนี่ย ตัว Dave สามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้ตี first ตี last หรือว่าเป็น ตีบอสเนี่ยสามารถกำหนดได้เลยเนาะอืมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ passive ที่สองเนาะแต่ถ้าหากว่า ไม่มีตัวลูซี่อยู่ในวงของตัว Dave เนี่ย ตัว Dave จะทำการโจมตีเป็นแบบสุ่มนะครับอืมอันนี้ น้องๆอย่าหรือคนดูเนี่ยอย่าอย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่า ถ้าหากว่า Dave โจมตีแล้วลูซี่เนี่ยจะโจมตีด้วยนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะก็คือถ้ามีตัวลูซี่อยู่ในวงของ Dave Dave จะทำการเลือกได้เนาะว่าจะโจมตีบอสหรือโจมตี first ได้เนาะอืมอันนี้อย่าไปเข้าใจกันผิดนะครับ อันนี้ก็คือ passive ทั้งหมดของตัว Dave นั่นเองเนาะ อ่าแล้วก็ตัว Dave เนี่ย วางเริ่มต้นเนี่ย จะตีเป็นวงกลมวงเล็กเนาะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงขั้นว่าเล็กจนเกินไปก็แล้วกันนะครับ damage เริ่มต้นคือ สี่จุดแปดแปด เนาะ สี่จุดแปดแปด เค นั่นเองนะครับ แล้วก็ เอ่อ cooldown เนี่ยจะเป็น สามจุดสอง เนาะเพราะว่าเราได้ buff ลด speed ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Attack อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับในเริ่มต้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่าการโจมตีท่าแรกของตัว Dave นั่นเอง ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อไปเลย ในอัปเกรดที่สามเนี่ย ตัว Dave ก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตีเป็น Full เอ โอ อี เนาะซึ่งท่าการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ อ่านะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดจุดห้าหนึ่ง เค เนาะ ส่วน cooldown เนี่ยก็ มันไม่ชัวร์ก็แล้วกันเนาะ ประมาณ ตีง่ายๆคือ สามจุดห้า แล้วกันนะตามที่พี่เห็นนะครับอ่ะลดลงมาแล้วเหลือ สองจุดเก้า เมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ วงการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสองจุดสาม นะครับแต่ว่า ในในอัปเกรด ท่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวทางผมขอไม่พูด cooldown แล้วกันเนาะเพราะว่า cooldown มัน มันเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มแล้วก็ลดเพิ่มแล้วก็ลดอ่ะขอไม่พูดกันแล้วกันนะครับอ่ะ แล้วก็ต่อไปเลยในอัปเกรดที่หกนะครับเปลี่ยนท่าการโจมตีเป็นเอ่อ ทรง เขาเรียกว่าทรงกลวยได้ไหมมันเกือบจะครึ่งวงกลมอยู่แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวก็เป็นครึ่งวงกลมแล้วเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นท่าการโจมตีนะครับอ่ะประมาณนี้ แบบนี้เลย นะครับอ่ะอ่า damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสองจุดสองหนึ่ง เค เนาะอ่าระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับแล้วก็ต่อไปเลย อ่าโอเคก็ คงหมดเท่านี้ <laughs> สำหรับตัว Dave เนาะไม่มีท่าต่อไปอีกแล้วนะครับก็สูงสุดก็คงตีเป็น ทรง ทรงกลวยก็แล้วกันเนาะหรือหรือเขาเรียกว่าอะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืมเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ จำเลือกเรื่องคำศัพท์ในการเลือกวงการโจมตีเท่าไหร่เนาะอย่างมากก็ถ้าเห็นมันคล้ายๆทรงกลวยก็เรียกกลวยอะไรกันนะใครเห็นเป็นวงกลมก็เป็นวงกลม ถ้าเป็น Full เอ โอ อี ก็เห็นเป็นแบบนั้นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ท่าการโจมตีแล้วก็ passive ของตัว Dave ตัวจาก Battle Pass Level ห้าสิบ นะครับ ก็ คงหมดแต่เพียงเท่านี้แหละนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันแล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมเนาะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำด้วยนะครับ เพราะว่า คนทำก็ อายุเยอะแล้ว ก็หาหาเวลาว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ มาทำคลิปให้ คนได้ดูกันที่ทุกคนเข้ามาดูนะเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ร้านซากุระช็อปเนาะ บริการรับฟาร์ม map anime vanguards เนาะ รับฟาร์มต่างๆนานา บริการฟาร์มมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่าลืมไป ตามกันได้เนาะ ราคาก็ไม่ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่นะครับ ถือว่ากลางๆก็แล้วกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย